สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นผ้าไหมสามตะกอนะคะ สีสวยๆค่ะสนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะมาชมผ้าผืนแรกนะคะผ้าโทนหวานค่ะ ชมพูหวานๆแบบนี้ค่ะเป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะ ชมพูนะคะสวยๆค่ะ ผ้าไหมสามตะกอเชิงบนล่างนะคะ ลายแบบนี้ค่ะสีหวานๆนะคะ ท่านใดที่ชอบผ้าสีโทนหวานนะคะ สนใจทักมาค่ะราคาเบาๆ สองพัน บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าโทนหวานนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าโทนหวานนะคะอีกผืนหนึ่งนะคะ เป็นผ้าสามตะโกเชิงบนล่างค่ะ น้ำตาลอ่อนๆกับชมพูนะคะแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะสีหวานหวานสนใจทักมาค่ะราคาเบาๆ สองพัน บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สีสวยมากนะคะ ผืนต่อไปค่ะ อีกผืนหนึ่งนะคะโทนหวานอีกผืนหนึ่งลายเดียวกันนะคะกับผืนเมื่อสักครู่ค่ะ สีหวานๆอีกผืนหนึ่งค่ะ เป็นผ้าสามตะโกเชิงบนล่างนะคะ สนใจทักมาค่ะ ราคาเบาๆนะคะ ผืนละ สองพัน บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดไม่รับผ้าอาบน้ำยา เราจะ ลดราคาผ้าให้อีกนะคะ โทนหวานค่ะ สีหวานหวานสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ลายนี้ค่ะ เชิงช้างค่ะ เชิงช้างด้วยนะคะ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ โทนหวานอีกผืนนะคะ นี่ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ เพราะถ้าเชิงบนล่างนะคะ กลับไปงี้ กลับอีกด้านหนึ่งขึ้นบนนะคะ ช้างจะหงายท้องนะคะ นุ่งแบบนี้ได้แบบเดียวนะคะ สนใจทักมาค่ะ ราคาเบาๆ สองพัน บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะ เชิงบนล่างค่ะ ผืนนี้เชิงบนล่างนะคะ เอาด้านไหนขึ้นข้างบนก็ได้นะคะ ขึ้นลงข้างล่างก็ได้นะคะ ลายแบบนี้ค่ะ ใช้ผ้านะคะ เชิงผ้าเป็น เชิงบายศรีนะคะ เชิงแบบนี้ นี่ค่ะ ชมพูเขียวนะคะ ขาวเขียว สวยอีกแบบค่ะ วันนี้โทนชมพูเยอะมากนะคะ ผ้าโทนชมพูนะคะ สนใจทักมาค่ะ สองพัน บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้ออกม่วงชมพูนะคะ ท้องผ้าเป็นเปลือกมังคุดนะคะ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดี่ยวค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้สวยนะคะ เชิงบนค่ะ ชายผ้าด้านบน ลายสวยนะคะ เชิงล่างค่ะ สนใจทักมาค่ะ ราคาเบาๆ สองพัน บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี เป็นผ้าสามตะกอนะคะ วันนี้นะคะมีผ้าไหมสีสวยสดใสนะคะ มาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปดูแลนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ